ตั้งชื่อร้านค้าออนไลน์อย่างไร ให้ปังและเป็นที่จดจำ ซี ที ดับเบิลยู ทู ยู Channel ช่องที่ให้ความรู้และเทคนิคดีๆสำหรับพ่อค้าแม่ค้า และนักช็อปออนไลน์ยุคใหม่ สิ่งสำคัญในการเปิดร้านขายสินค้าที่สำคัญไม่น้อยกว่าเรื่องอื่นๆ นั่นก็คือการมีชื่อร้าน หรือชื่อแบรนด์เป็นที่จดจำ จะช่วยให้ธุรกิจของคุณได้เปรียบทางการตลาด เพราะชื่อร้านสามารถสร้างการจดจำให้กับลูกค้า บ่งบอกภาพลักษณ์ของสินค้า และสร้างเอกลักษณ์เฉพาะตัวที่โดดเด่น แตกต่างจากร้านค้าออนไลน์อื่นๆ ที่มีอยู่มากมายในตลาด วันนี้ ซี ที ดับเบิลยู ทู ยู Channel เรามีเคล็ดลับดีๆ ในการตั้งชื่อร้านมาฝากพ่อค้าแม่ค้ามือใหม่ ที่จะช่วยให้ธุรกิจการค้าขายของคุณดีขึ้นอย่างแน่นอน หนึ่ง ตั้งชื่อร้านให้ติดปากลูกค้า เป็นการตั้งชื่อแบบเรียบง่าย ติดปาก แต่ก็ไม่ได้หมายความว่าจะตั้งอะไรก็ได้ตามใจเรานะ แม้จะเป็นชื่อที่เรียบง่าย แต่ต้องสื่อความหมายให้ตรงประเด็น หรือตรงจุดประสงค์ของร้านเราด้วย เช่น ถ้าขายสินค้าเกี่ยวกับชนิดไหน ควรลองนำชนิดสินค้าเหล่านั้นมาตั้งชื่อ เพื่อให้ลูกค้าเข้าใจได้ง่ายว่าร้านนี้ขายสินค้าอะไร สอง หลีกเลี่ยงคำที่อาจโดนแบนจาก Facebook ตามนโยบายที่ Facebook เคยระบุไว้นั้น ได้พูดถึงการตั้งชื่อเพจหลายข้อ ที่นอกจากจะเป็นนโยบายที่ไม่ให้ละเมิดต่อผู้อื่น หรือเป็นการสนับสนุนความรุนแรง ยังมีคำบางคำที่ Facebook ไม่อนุญาตให้ใช้ เช่น คำว่า Facebook คำว่า Official ในกรณีที่แบรนด์ของเราไม่ใช่ Official จริงๆ การใช้เครื่องหมายหรือสัญลักษณ์แปลกๆ ใช้ตัวพิมพ์ใหญ่ และพิมพ์เล็กปะปนกัน ลักษณะเหล่านี้คือสิ่งที่อาจจะทำให้โดนแบนจาก Facebook ได้ สาม ห้ามตั้งชื่อซ้ำหรือใกล้เคียงกับร้านอื่น ปัจจุบันมีเพจหรือร้านค้าออนไลน์จำนวนมาก โอกาสในการตั้งชื่อคล้าย ชื่อซ้ำ หรือใกล้เคียงก็มีมากขึ้นด้วย เทคนิคในการตั้งชื่อร้านเพื่อหลีกเลี่ยง ข้อนี้แนะนำให้ลองใช้ Google และ Search Box ใน Facebook ลองเสิร์ชหาชื่อที่อาจจะคล้ายๆกันดูก่อนว่า มีคนตั้งชื่อประมาณนี้ หรือคล้ายๆกันไหม ถ้าเป็นไปได้ ไม่ควรให้ซ้ำ หรือคล้ายกับร้านอื่นเกินไป หากชื่อซ้ำ หรือใกล้เคียงกับร้านอื่น อาจจะทำให้คุณเสียลูกค้าไปอย่างง่ายดาย ต้องระวังให้ดีนะ สี่ ดึงดูดลูกค้าให้สนใจด้วยคำต่อท้าย สิ่งที่ควรมีในชื่อด้วยก็คือ คำที่ดึงดูด หรือกระตุ้นให้คนอยากเข้ามาใช้บริการ ต่อท้ายชื่อร้าน เช่น ราคาถูก หายาก ของแท้ เจ้าเก่า และส่งฟรีเป็นต้น คำเหล่านี้จะช่วยให้ลูกค้าสนใจ และเข้ามาชมร้านเราในที่สุด แต่ควรใช้ให้เหมาะสม และไม่ควรให้ชื่อยาวเกินไป ต้องพยายามทำให้กระชับได้มากที่สุดด้วย ห้า ชื่อร้านที่ดี ต้องมี keyword ชื่อร้านที่ดี ต้องมี keyword ที่สำคัญอยู่ในชื่อด้วย จะเป็นประโยชน์เมื่อลูกค้าสนใจสินค้า และทำการค้นหาก็จะพบร้านของเราได้ง่ายมากขึ้น เช่น อาจจะขึ้นต้นด้วยชื่อแบรนด์ แล้วตามด้วยชนิดของสินค้าและบริการ ซึ่งการจะหา keyword ที่ดี สามารถดูตัวอย่างจากใน Google จะทำให้เรามองเห็นภาพได้ชัดเจนขึ้น นอกจากนี้การเพิ่มสโลแกนพ่วงไปกับชื่อ จะช่วยให้การค้นหาง่ายขึ้น แล้วยังสามารถดึงดูดลูกค้าได้ง่าย ชื่อร้านเป็นที่จดจำ และชื่อร้านติดปากลูกค้าได้ง่ายขึ้นอีกด้วย และนี่ก็คือตั้งชื่อร้านค้าออนไลน์อย่างไร ให้ปังและเป็นที่จดจำ ให้พ่อค้าแม่ค้าหน้าใหม่ทุกๆท่าน ได้นำไปใช้ เพื่อให้ได้ยอดขายและกำไรได้มากขึ้น หากชื่นชอบเรื่องราวดีๆแบบนี้ อย่าลืมกด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือน ช่อง C T W two U Channel หากสนใจนำเข้าสินค้าจากจีน Search at C T W two U Line Facebook YouTube Twitter และ Instagram แล้วพบกันใหม่ใน อี พี ต่อไปค่ะ C T W two U บริการนำเข้าสินค้าจากจีนถึงมือคุณ